สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าพ้อกันกับแม่น้องเนเน่น้องโนว่า channel เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็วันจันทร์เนาะค่ะน้องเนเน่ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ นางไอค่ะ เมื่อคืนตัวร้อนนิดนิด ไอตัวร้อนนิดนิดก็เลยบ่ให้ไปตั้งแต่พูดละค่ะ ตั้งแต่หยุดมื้อวันศุกร์ละค่ะพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นน้องก็ไอคือกัน ข้าวเช้าแม่พี่น้องขา ข้าวบดเลยดีกว่าข้าวเช้าแม่นี่เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ข้าวเช้าแม่ อะไรคะ แกงหมูจ้าสิกินนมจีนกับแกงหมูด้วยค่ะ อาโกของสาวๆเพิ่นแกงไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ พี่น้อง ตอนแลงนะเพิ่นแกงไว้ตอนแลงเมื่อวานนี้ก็กินกันไปเยอะแล้วแหละ ก็เหลือเอามาอุ่นค่ะ เดี๋ยวจะกินกับขนมจีน นี่ค่ะขนมจีนก็อยู่ในกล่องนี้แหละค่ะ เดี๋ยวกินกับขนมจีนข้าวเช้ามื้อนี้แหละค่ะ แกงหมูกับขนมจีนนะคะ กินก่อนละค่ะ นี่ขนมจีนก็เหลือไม่เยอะหรอกค่ะพี่น้อง เหลือซ้ำนี่ละใส่เข้าไป นี่ อุ่นไปแล้วนะคะ อุ่นไปแล้วด้วยจ้ะนี่ อุ่นแกงไปแล้วเมื่อเช้า ขอตักไอ อะไรนะ ขอตักมะเขือหน่อยนะ เพราะว่ามากินมะเขือค่ะพี่น้อง <laughs> ถ้าแกงแบบแนวซี่นะมากินมะเขือ แกงเผ็ดหมู นี่ เดี๋ยวค่อยไปเอาผักในตู้เย็นมาใส่ค่ะ <laughs> ตักก่อน น้องเน่ๆกับแม่กินอะไรอ่ะพะ อืม นี่แหละจ้าบาทนี่ ชิงดิ มาค่ะพี่น้อง นี่จ้ะว่าจะไปเอาผักมาใส่ ลืมไปว่าผักหมดในตู้เย็น <laughs> ผักเบิร์ดจะกินยังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง อาหารเช้าวันนี้ อืม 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 อร่อย
ถ้าเราอ่ะเก็บเนื้อกระต่ายน้อยเรายังไม่เอามาย่างเนี่ยเรากินไม่ได้ถ้าเรากิน อยู่มสอง
อร่อยค่ะ กินแบบเบาๆบ่ปากเลยค่ะมื้อนี้ <laughs> วันนี้กินแบบไม่พูดไม่จานะ อืม ซักผ้าอีกแล้วพี่น้อง ซักผ้าใส่แดดอีกแล้วค่ะ
อยู่สองร้อยหกสิบหกเมตร
อืม
เราต้องไปข้างหน้า
อืม อืม
ที่นี่
อืม อร่อย
เฮ้ยเร็วทุกคนเนี่ยถ้าเราอ่ะเก็บเนื้อกระต่ายน้อยเรายังไม่เอามาย่างเรากินไม่ได้ถ้าเรากิน
<laughs>
อยู่มสอง มอะไรวะ
อร่อยค่ะ กินแบบเบาๆบ่ปากเลยค่ะมื้อนี้ <laughs> วันนี้กินแบบไม่พูดไม่จานะ
คนหนึ่งอยู่ไหนครับ นี่คนนี้ชื่อว่าหนึ่งร้อยซีซี
อืม
คนนี้นะครับเป็น เอฟ ซี จาก TikTok เขาตอบถูกด้วย เขารู้จักพวกเราดีมาก เราก็เลยชวนมาเล่น แล้ววันนี้
ซักผ้าอีกแล้วพี่น้อง
ทุกคนดูนะ ภารกิจอยู่ที่ป้าย ทุกคนตามตามพี่ไบร์ทมา พี่ไบร์ทจะพาไปดูภารกิจ
ซักผ้าใส่แดดอีกแล้วค่ะ
ตรงนี้นะครับคือภารกิจ ภารกิจแรกก็คือ มีเด็กหายไป
นี่แมน
ใช่ อุ้ย เด็กคนนี้ชื่อไดโนเสาร์อุ้ย อุ้ย มีคนจับตัวไป แล้วก็อยู่ในประตู แล้วก็มีกุญแจ
อีกสองร้อยหกสิบหกเมตร
เราเจอทางไปแล้ว เราเจอทางไปแล้ว น้องไบร์ทเห็นทาง
มันต้องไปข้างหน้า
น้องไบร์ทเห็นลูกศรใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่แล้วเราต้องเก็บของไปด้วย
อืม
ใช่
ไม่งั้นจะมีอาหาร
ไม่งั้นจะไม่มีอาหารกิน
เฮ้ยนี่
อุ้ยเราเจอฟาร์ม
กดอีกดอี
น้องไบร์ทเจอหีบด้วย
อุ้ย
เปิดหีบน้องไบร์ทเปิดหีบอุ้ย
เมล็ด
ไปได้เมล็ดพันธุ์ไบร์ทจะปลูกต้นไม้เหรอ
เออมันปลูกต้นไม้
ช่วยกันครับช่วยกันปลูกต้นไม้ โอเคบิงบิงเปิดได้ไหม ตอนนี้บิงกำลังจะเปิดกล่องนะครับ
มันลงผักด้วย เราต้องการ
น้องบิงเดี๋ยวก็น้องบิงเจอหอก
ทุกคน
ว่าไงครับ
เราต้องการแบบ
บิงกำลังมา
ผักเบิร์ดจะกินยิ่งซี่ล่ะค่ะพี่น้อง อาหารเช้าวันนี้
ตอนนี้เราเจอ
อืม
เขาเรียกว่าเราเรียกว่า
อืม
สิ่งที่หนึ่งก็คือสุนัขจิ้งจอกเราต้องห้ามเข้าใกล้มัน
วินี่ไง
อ๋อนั่นไงทุกคนน้องไบร์ทเจอภารกิจแล้ว เด็กคนที่หนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเด็กไดโนเสาร์เด็กคนนี้หายไป
มันกำลังจะมา
ฮะจะมืดแล้ว
อืม อร่อย
มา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 
เฮ้ยน้องกระต่ายน้องกระต่าย
เราเรามานั่งที่ของเรา นั่งที่ของเราจะมืดแล้ว แล้วคืนนี้นะครับ เราจะมาแนะนำตัวกันนะครับ ว่าในเกมนี้มีใครบ้าง
รู้ไหมว่าทุกคนเนี่ยถ้าเราอ่ะเก็บเนื้อกระต่ายมาเรายังไม่เอามาย่างเรากินไม่ได้ถ้าเรากินเลือดเราลด
เราห้ามกินกระต่ายดิบๆนะครับ ไม่งั้นเลือดเราลด น้องบิงครับ น้องบิงเดินไปที่หน้าเพื่อนคนหนึ่ง คนนี้นะครับ ชื่อว่าพี่มิก เป็นพี่ผู้ชาย
อยู่มสอง
อยู่มอะไร
มอะไรวะ
มสองคนต่อไปบิงไปดูคนต่อไป นี่ยักษ์มี่เพื่อนพี่มิก อันนี้เป็นแบบฝาแฝดกัน ดูสิ หน้าตาเหมือนกันเลย
อร่อยค่ะ
พร้อมกัน
กินแบบเบาๆบ่ปากเลยค่ะมื้อนี้
กระโดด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 
<laughs> วันนี้กินแบบไม่พูดไม่จานะ
คนหนึ่งเรามี เอฟ ซี คนหนึ่ง คนหนึ่งอยู่ไหนครับ นี่คนนี้ชื่อว่าหนึ่งร้อยซีซี
อืม
คนนี้นะครับเป็น เอฟ ซี จาก TikTok เขาตอบถูกด้วย เขารู้จักพวกเราดีมาก เราก็เลยชวนมาเล่น แล้ววันนี้
ซักผ้าอีกแล้วพี่น้อง
ทุกคนดูนะ ภารกิจอยู่ที่ป้าย ทุกคนตามตามพี่ไบร์ทมา พี่ไบร์ทจะพาไปดูภารกิจ
ซักผ้าใส่แดดอีกแล้วค่ะ
นี่ตรงนี้นะครับ คือภารกิจ ภารกิจแรกก็คือ มีเด็กหายไป ใช่ อุ้ย เด็กคนนี้ชื่อไดโนเสาร์อุ้ย อุ้ย มีคนจับตัวไป แล้วก็อยู่ในประตู แล้วก็มีกุญแจ
อีกสองร้อยหกสิบหกเมตร
เราเจอทางไปแล้ว เราเจอทางไปแล้ว น้องไบร์ทเห็นทาง
เราต้องไปข้างหน้า
น้องไบร์ทเห็นลูกศรใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่แล้วต้องต้อง ต้องเก็บของไปด้วย
อืม
ใช่
ไม่งั้นจะมีอาหาร
ไม่งั้นจะไม่มีอาหารกิน
เพื่อนที่เรา
อุ้ยเราเจอฟาร์ม
กดอีกดอี
น้องไบร์ทเจอหีบด้วย
กดอี
เปิดแล้ว เปิดหีบน้องไบร์ทเปิดหีบใช่ไหม อุ้ย
เมล็ด
ไบร์ทได้เมล็ดพันธุ์ไบร์ทจะปลูกต้นไม้เหรอ
เออมันปลูกต้นไม้
ช่วยกันครับ ช่วยกันปลูกต้นไม้ โอเควิงวิงเปิดได้ไหม ตอนนี้วิงกำลังจะเปิดกล่องนะครับยังไม่รู้
มันลงผักด้วย เราต้องการ
น้องวิงเดี๋ยวก็น้องวิงเจอหอก
ทุกคน
ว่าไงครับ
ไม้ต้องการไม้ต้องการเนื้อสอง